กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับสำหรับเทปนี้ครับผมมีมินิรีวิว Action Figure งาน Shodo Kamen Rider จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆชมกันนะครับ และเจ้ากล่องที่อยู่ในมือผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Kamen Rider Black RX นะครับ ก็เป็น Kamen Rider ในลำดับที่ เก้า ของยุคโชวะนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนซีรีส์เขาออก on air นะครับ ก็อยู่ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็อายุ แปด ขวบเองนะฮะ แต่กระแสของเขาแรงมากนะครับ ส่งผลให้ Kamen Rider Black ก่อนหน้านี้นะครับ ที่พระเอกชื่อ minami kotaro นะครับ ได้รับการต่อยอดนะฮะจนมาเป็น Kamen Rider Black RX แล้วก็เราก็มีตำนาน Kamen Rider Black RX ในวันนี้ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกล่องโชโดที่ผมได้มานะครับ ก็เป็นในเวอร์ชัน doublecross หรือเป็น shodo XX นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ผลิตออกมานะครับ แล้วก็เพิ่งวางขายภายในช่วงกลางกลางปีนี้เท่านั้นเองนะครับ และนี่ครับในกล่องเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้จะเป็นขนมที่แถมมาให้นะครับ เนื่องจากมันเป็น candy toy เนาะมันก็จะต้องมีขนมมาเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็นี่ครับในซองพลาสติกเราจะเห็นว่าจะมี Action Figure Kamen Rider Black RX นะครับ แล้วก็จะมี part มือรวมถึงตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหัว Kamen Rider Black RX นะครับ ตรงหนวดก็จะเป็นวัสดุนิ่มๆนะครับ ซึ่งมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเจ้า figure เราล้มนะครับ มันก็จะได้ไม่ต้องหักเนาะ ก็นิ่มๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของใบหน้าก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ มาดูกันต่อครับ ในส่วนของมือที่ให้มานะครับ ก็เป็นเซตแบบนี้นะครับ ซึ่งมีแกนยึดเอาไว้นะฮะ และมืออันนี้ครับ เห็นไหมฮะ เออ I love you <laughs> ทำออกมานะครับ ส่วนฐานที่เป็นที่เก็บมือเห็นไหมครับ เขาเขียนว่า China นะครับ ซึ่งงานญี่ปุ่นจริงๆ ก็ผลิตในประเทศจีนก็เยอะนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เอาในส่วนของหัว Kamen Rider Black RX กับมือนะครับ มาติดที่ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Black RX ในเวอร์ชันงาน Shodo doublecross นะครับ เห็นไหมครับว่าส่วนต่างๆทำมาได้ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ถึงแม้ว่ารายละเอียดจะไม่สู้งาน เอส เอส Figuarts รุ่นพี่นะครับ แต่ว่ามันก็เหมาะที่จะสะสมแล้วก็นำไปวางโชว์น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ รวมถึงการนำพาออกไปนอกสถานที่ไปถ่ายรูปนะครับ มันก็สวยงามนะครับ จุดขยับก็ไม่ได้ขี้เหร่จนขยับไม่ได้จนเป็นง่อยซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าทางบันไดเขารู้นะครับว่านักสะสมชอบนำไปจัดท่าวางโชว์วางโพสกันนะครับนี่ครับ ก็หลายๆ จุดที่มันควรขยับได้นะครับ อย่างเช่นตรงเกราะที่เป็นถ้วยครอบหัวไหล่อย่างนี้นะครับเขาก็ทำมาให้แบบยกขึ้นยกลงได้นะครับ ถึงมันอาจจะไม่ได้แบบกางได้แบบว่า สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แต่มันก็ทำให้ขยับได้สวยงามนะครับ ด้านหลังครับก็จะมีเป็นแกนเป็นรูไว้ให้เอาแกนมาไว้ยึดติดนะครับ แต่ผมก็ไม่เห็นว่าเขาจะขายแกนมาแยกต่างหากหรือยังไงนะฮะนี่ครับ และตอนนี้ผมก็นำมาจัดท่าแบบโพสเท่ๆดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็ไม่ได้ดูขี้เหร่เนาะ สัญลักษณ์ตรงหน้าอกก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็นี่ฮะที่ตรงมือดูตรงข้อศอกนะครับ คือผมชอบเจ้าตัวนี้อย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของข้อศอกและหัวเข่านะครับ มันไม่ได้ดูดูแปลกจนหลอนหลอกตานะครับ เพราะว่างาน Action Figure ขนาดเล็กหรือสเกลหนึ่งต่อสิบแปด หลายๆค่ายนะครับ ซึ่งผมก็เห็นว่าจะมีปัญหาในส่วนของข้อต่อเวลาพับข้อศอกพับหัวเข่านะครับ มันมันดูยื่นยื่นออกมาจนดูไม่เป็นธรรมชาติ บางงานเนี่ยตัวแกนที่เป็นจอยด้านในนะครับ ยื่นออกมาจนทำให้ส่วนของต้นแขนกับ มือนะครับ ห่างกันจนแบบผิดรูปผิดร่างไปนะ ผมว่าอันนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ และแน่นอนนะครับว่างาน doublecross หรืองาน shodo XX นะครับ ก็สามารถพับบริเวณฝ่าเท้าได้ด้วยนะครับ นี่ครับ และในส่วนข้อพับขาด้านในบริเวณหัวเข่านะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ พอเวลาเราพับหัวเข่าอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้ดูแปลกเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบางลายการผลิตนะครับ พอเวลาพับหัวเข่าก็จะเป็นแบบดูแปลกๆ มันดูยื่นๆ ดูไม่สมประกอบยังไงไม่รู้นะ แต่ว่างานโชโดตัวนี้นะครับทำออกมาได้เนียนตานะครับ ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์ใช่ไหมฮะ เออ นี่นะครับ ตรงถ้วยตรงนี้คือมันก็ไม่ได้อิสระนะครับ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของหลายๆอย่าง ผมว่าระดับนี้ราคานี้มันก็ได้แล้วนะ นี่ถ้าเกิดไหล่มันปิดลงมาประมาณนี้ก็จะดูดีใช่ไหมครับ มันก็จะดูสวยงามสมส่วนยิ่งขึ้นนะครับ เออ เท่ดีนะ เจ้าตัวนี้นะ Kamen Rider Black rx ครับ คราวนี้มาเทียบสเกลดูนะครับ มาดูความสูงของเจ้างาน Shodo Kamen Rider Black rx ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนิดๆนะครับ ถ้าไม่รวมในส่วนที่เป็นหนวดหรือเป็นเขาออกไปนะครับ ตอนนี้ผมก็จับ สาม งานมารวมกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นทหารหนุ่มในสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ Joy Toy นะครับ สเกลหนึ่งต่อสิบแปด เช่นกันครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวของ Joy Toy นะครับก็จะเล็กกว่า เตี้ยกว่างานของ Shodo Kamen Rider Double Cross นะครับ ตรงกลางนะครับ ส่วนฝั่งด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานสัญชาติจีนเช่นกันครับ ก็จะเป็น Planet Green Valley นะครับ เป็นงานที่สเกลหนึ่งต่อสิบแปด เหมือนกันครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวละครผู้หญิงจากฝั่ง Planet Green Valley เนี่ยจะสูงกว่าของ Joy Toy อยู่เป็นปกตินิดนึงนะครับ ซึ่งเมื่อนำมาเทียบกับงาน Shodo Kamen Rider นะครับ เห็นไหมครับว่า Planet Green Valley กับ Shodo ส่วนสูงแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถนำมาเล่นได้ด้วยกันอย่างไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับการรีวิว Kamen Rider Black rx Double Cross นะครับ เป็น Kamen Rider ลำดับที่ เก้า ในยุคโชวะนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับชอบหรือไม่ชอบนะครับ ถ้าชอบก็สามารถซื้อหามาสะสมกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้น ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ